คุณแม่เป็นไตระยะที่สี่ และมีโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวานเป็นความดันจะทำยังไงดีคะก่อนอื่นนะคะ ตัวอาจารย์อยากจะบอกว่าเนื้อไตเนี่ยมันต้องมีเลือดมาเลี้ยงนี่ค่ะเนื้อไตเนี่ยมันต้องมีเลือดมาเลี้ยง และการที่เราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันเนี่ยสองเด้งสองเด้งก็คือถ้าเลือดมาเลี้ยงเนี่ยเลือดเนี่ยมีความข้นหนืด เราลองคิดดูนะน้ำหวานน้ำตาลน้ำเชื่อมไปเลี้ยงบริเวณปลายตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ มาเลี้ยงแค่ครึ่งเดียวแล้วมันก็ย้อนกลับมาละเพราะฉะนั้นโรคที่หนึ่งที่เราควรจะต้องจัดการก็คือโรคเบาหวาน ไม่ให้น้ำตาลข้นไม่ให้น้ำตาลหนืดเลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้แบบมีความสุขแล้วก็ย้อนกลับมาได้แล้วก็ขับทิ้งทางปัสสาวะอุจจาระขับทิ้งเนี่ยค่ะทางอุจจาระทางปัสสาวะได้โดยเฉพาะปัสสาวะนี่เป็นหัวใจสำคัญของการกรองโรคไต แต่อีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวสองเด้งเด้งที่สองก็คือ ความดันของเลือดเนี่ยมันสูงคุณลองคิดดูนะความดันของหลอดเลือดแดงเนี่ยมันสูงถ้าความดันของหลอดเลือดแดงปกติเนี่ยบีบตัวปั๊บหัวใจบีบตัวปั๊บมันก็เข้าจะไปเลี้ยงเลยนะคะแล้วก็ออกมาแต่ถ้าเราความดันสูงเข้าไปปุ๊บออกปั๊บเลยความดันสูงก็คือมันสูงปุ๊บแล้วมันรีบออกปั๊บ เนื้อไตเนี่ยต้องการระยะเวลาในการที่จะให้ออกซิเจนที่อยู่ในเลือดเนี่ยนำพาไปเลี้ยงก็คือไปปุ๊บออกปั๊บ ออกซิเจนที่จะเข้าไปเลี้ยงเนื้อไตก็น้อยลงก็ส่งผลทำให้ไตฝ่อไตแฟบหรือว่าไตเริ่มที่จะเหี่ยวอันนี้คือหัวใจสำคัญนั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนไข้ที่มีภาวะ โรคเบาหวานโรคความดันอาจารย์เน้นเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไม่เป็นโรคไต คุณต้องคุมปัจจัยเสี่ยงตรงนี้ให้ดีเพราะนอกจากจะลงไตแล้วยังเป็นอาจจะเป็นสมองก็ได้อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้นั้นวันนี้ ให้กำลังใจจริงๆกับคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันคุมให้อยู่ทุกอย่างก็จะดีขึ้นและกดไว้นะวิธีการคุมเบาหวานทำยังไงวิธีการคุมความดันให้อยู่ทำยังไงและชีวิตคุณจะผ่านพ้นต่อภาวะเป็นไตได้และให้กำลังใจจริงๆสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตระยะที่สี่และเป็นเบาหวานเป็นความดันคุณแค่ชะลอให้มันอยู่ในระยะที่สี่ตลอดคุณก็ไม่ต้องล้างไตคุณก็ไม่ต้องหวาดกลัวคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาและคุณก็ไม่ต้องเสียทรัพย์ในการที่คุณจะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะฉะนั้นวันนี้ให้กำลังใจจริงๆสำหรับคนที่เป็นไตระยะที่สี่และเป็นเบาหวานเป็นความดันและที่สำคัญไปกว่านั้นน่ารักจริงๆลูกสาวคนนี้ที่ถามเผื่อคุณแม่ด้วยให้กำลังใจนะคะ